สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วจ้า ในเช้านี้ทัดดาวก็พามาเก็บบรรยากาศน้ำตกเนาะจ้าพี่น้องย้วน ภูถ้ำเนาะจ้าภูถ้ำบ้านน้ำซับตำบลท่านางแนวอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นพี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นงามงามเด้อจ้าเป็นอันเป็น เป็นอันโขดหินใหญ่เนาะจ้ะเป็นคล้ายๆหน้าผาเนาะพี่น้องแต่ว่าช่วงที่บ้าน อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ว่าฝนตกแห้งๆมีน้ำมันไหลคักๆกันเนาะจ้ะพี่น้องทัดดาวบ่ได้มาเด้อเพราะว่าโทรศัพท์ทัดดาวพังเนาะแต่ว่ามามื้อนี้ก็ยังคงพอมีน้ำหลงเหลือให้ได้เห็นอยู่เนาะพี่น้องจ้าก็สิเป็นอัน ธารน้ำที่ไหลลงมาจากข้างเทิงเนาะจ้ะพี่น้องก็สิไหลลงมาจุดหน้าผาหม้องนี้ก็สิเป็นน้ำตกบักงามเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอัน เน้น อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะจ้ะพี่น้องช่วงที่ว่าพายุเข้าแรกๆเนาะอันนี้ก็สิเป็นอันยังหลงเหลือให้ได้เห็นอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับอัน น้ำตกภูถ้ำบ้านน้ำซับนะจ๊ะพี่น้องจ้าก็สิประมาณนี้เพราะว่าคลิปก่อนทัดดาวก็เคยพามาถ่ายแล้วตอนนั้นก็ยังบ่มีฝนตกเนาะจ้ะพี่น้องช่วงบริเวณข้างหน้านี่สิเป็นน้ำลงมาเบิดเลยเนาะจ้ะเป็นเป็นน้ำตกลงมาหมดเลยช่วงที่ว่าฝนตก แห้งๆอ่ะเนาะที่ว่าพายุเข้าแต่ว่าตอนนี้ก็ ฝนก็ตกนิดหน่อยก็ยังพอมีน้ำหลงเหลือให้ได้เห็นอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นธรรมชาติสร้างมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าอันผู้ใดอยาก แวะมาเที่ยวมาชมมาเล่นก็มาได้เนาะจ้ะพี่น้องสามารถมาได้ ยามเช้าๆก็สิงามอันนี้ทัดดาวมาแต่ยามเช้าเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็สิมีคนมาเก็บเห็ดหลายก็สิ พอมีหมู่แน่เนาะจ้ะก็สิบ่เป็นตาย้านเนาะจ้ะก็เข้ามาในป่าก็ลึกพอประมาณเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ล่ะผู้ใดอยากแวะมาเที่ยวมาเล่นก็มาได้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเป็น ธารน้ำตกน้ำไหลก็ยังพอมีหลงเหลือให้ได้เห็นให้ได้เบิ่งอยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะก็สิประมาณนี้แหละเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะบรรยากาศยามเช้าๆ หกโมงเช้าโดยประมาณจ้า งามงามพี่น้องจ้า อันเดี๋ยวอันเพิ่นว่าสิมีพายุเข้าอีกเดี๋ยวทัดดาวสิ พามาติดตามเนาะ อี พี หน้าถ้ารอเบิ่งตอนที่ว่าน้ำหลาก สิมีน้ำไหลลงมาแห้งบักคักเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ขาวเต็มไปเบิดเลยสิมีแต่น้ำแต่ว่าอันนี้ก็ยังโชคดีอยู่ที่ว่าทัดดาวมาช้าแต่ว่าก็ยังพอได้มีหลงเหลือให้ได้เห็นเนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็สิมีน้ำตกไหลลงมาจังซี่นี่สิมีช่วงฤดูฝนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าช่วงน้ำหลาก ก็มีได้ทุกกันยามละว่าแต่ฝนตกแห้งแล้วน้ำอยู่ข้างเทิง ข้างเทิงอันภูหม่องข้างเทิงที่ว่าทัดดาวเคยไปถ่าย ไว้ อี พี ก่อนนั่นเนาะจ้ะก็สิไหลลงมาจากทางพุ่นก็สิมารวมกันหม้องนี้ก็สิตกไหลลงมานี่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะบรรยากาศอันภูถ้ำบ้านน้ำซับตำบลท่านางแนวเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่บรรยากาศงามๆเนาะจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้ะพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอให้พบพ้อกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย